มาเด้อพี่น้องกินนำกัน ตำบักหุ่งเผ็ดๆนะคะ กับผัดเส้นหมี่ไส่ไข่ง่ายๆบ้านๆ หิวข้าว ตื่นมาเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ กินแล้วสิได้กินยาคืออยากเผ็ดๆคือสิแซ่บคือสิส่วงไข่เนาะ ก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะมากินนำกันพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะ หน้าตาน่ากินบ่ นี่จ้ะตำเองใหม่ๆนะคะมื้อนี้ได้บักหุ่งมานะคะ มากินตำบักหุ่งให้ส่วงไข่นำกันพี่น้อง ผัดเส้นหมี่นะคะ ตื่นขึ้นมาสิ สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ใส่เสื้ออยู่เฮือนปานหน้าหนาว ใส่บักเขือลาย ทั้งไอทั้งจาม <coughs> บักหุ่งรอบนี้แหละได้ซื้อกิน หมูร้านไทย เอามาส่ง ปกติก็ กินบักหุ่งปลอม ซื้อซอยหมู่นำค่ะบางเทื่อ อยู่นำกัน บางเทื่อเขาก็ให้เราฟรีบางอย่างเนาะ สั่งผักมาแล้วมันเหลือหลาย ซื้อซอยกัน อุดหนุนกัน แต่ก็ดี สั่งของ หน่อยๆก็มาส่ง นี่ก็อุดหนุนเพิ่นมาตลอด ก่อนเนี่ยก็อุดหนุน แม่แม่นั่นนะคะ เพิ่นเป็น คุณยายแล้วแม่เอิ้นเพิ่นเป็นแม่ตั้งแต่มาอยู่สวีเดนตั้งแต่มาอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็มีร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตไทยใหญ่ใหญ่ใหญ่ในใหญ่ที่สุดใน ในเมืองแม่น้อยอยู่ นะคะ แม่น้อยบ่ค่อยได้เข้าในเมืองนะ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปซื้อร้านเพิ่นเดี๋ยวนี้ นี่หยังก็ สั่งแต่ร้านไอ้นา มันเป็นทางผ่านบ้านเขาเมื่อบ้าน เขาก็แวะมาส่ง แต่คันได้ไปเองก็แวะ ทักทาย หาซื้อของนำร้านแม่นั่นมานำคือกัน ร้านใหญ่นั่นครบดีแต่ว่าหั้น ยากหม้องจอดรถ ร้านน้อยก็ยากร้านน้อยอาศัยสั่งเอา นะ ซื้อไคแหน่ซื้อโล่งๆ ไอจาม น้ำมูก ออกก็เลยโล่งแหน่จักหน่อยมื้อวานก่อน มันมีแต่ตันดังคลือคลืออยู่ มื้อนี้ นอนขอมผ้าใส่เสื้อตัวนี้นอน เอาถุงน้ำร้อน ประคบ ให้เหงื่อมันซัดให้มันโล่ง ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศนี่ต้อง ดูแลตัวเองดีๆนะคะพี่น้อง หมอมีอยู่แต่ว่า มันก็ ต้องโทรจองโทรหยังเนาะ แม่นแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ หนักนะ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่พี่คันคิดอยากหยังก็ได้ลุกเฮ็ดเองนะพี่น้อง มันก็สร้างความเข้มแข็งให้เรานำนะคะมันอยู่ต่างประเทศ ต้องแข็งใจลุกขึ้นมาเฮ็ดกิน คันผู้กินอาหารฝรั่งได้ก็สบายไป แต่ว่ายังไม่น้อยเนี่ย มันกินแล้วบ่อยู่ท้องพี่น้อง กินแล้วบ่แล้วนะ เมื่อก็ถามดู กินมักกะโรนีบ่เฮ็ดให้ กินสเต็กบ่ พิซซ่าบ่ข่อยลงไปซื้อให้ โอเคบับบ่ เนื้อมาลัยมา แต่ไรมากบ่ถือขาดอยู่ มันใส่สติพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่ง่อมแล้วบัดนี้ ทั้งไอทั้งจามแล้วนั่ง แต่ว่ามื้อนี้ไข้อยู่เพิ่นบ่ค่อยได้เพิ่นกินเบียร์จิบๆไป เห็นเมียบ่ไข้นั่นล่ะ ย้านเป็นหยังยามค่ำยามคืน แต่ว่าคันเป็นหยังยามค่ำยามคืนนี่ก็ บ่อั่นคันเลาบ่นั่นอีหลีก็เอิ้นรถฉุกเฉิน นะคิดอย่างเดียวแค่นั้น เว้าบ่เก่งดอกหั้น ว่าคันจำเป็นก็ พอเว้าได้อยู่นะพี่น้อง ย้านเว้าถูกศัพท์ทางราชการเขามันเว้าบ่ถูกดอก เนาะ มันยาก โอ๊ย คันจมูกนิดนิด มันแค่กับคันตา ทั้งแพ้แพ้อากาศบ่แม่นแพ้อากาศแพ้เกสรดอกไม้ คนเป็นหลายบ่แม่นเป็นแต่แม่น้อยนะคะ เป็นซุปีบ่มีเซาดอกโรคอันนี้ ไป กินให้พี่น้องเบิ่ง จักสิอยากนำบ่บุ หั้นแต่ว่ากินข้าวรอบนี้หั้น แซ่บกว่ารอบวังเว็นอยู่ แบบว่ารู้รสขึ้นหั้นนะ ว่าเออ แต่ว่าเผ็ดแต่ว่าเค็มแหน่จักหน่อย กินซุปบักเขือก็ แซ่บอยู่ในปากเจ้าของว่าแซ่บอยู่หั้นล่ะวะแต่ว่าแบบ แซ่บแบบฟ้าวๆเนาะ เงินนอนอ่านคอมเมนต์พี่น้องว่า แม่น้อยไปกินข้าวปุ้นบ้านลูกชายอีกว่าซั่น สิได้ไปอยู่ค่ะเพราะว่า ไปนั่งเบิ่งพ่อใหญ่เฮ็ดสวน ถ้ามันซั่นก็ คันซอยแล้วแดกก็สิซอยแต่ว่ามันบ่มัก นะแม่น้อย เฮ็ดบ่เป็นนำล่ะวะ บ่เก่งทางนั้น แต่ก็สิพอซอยได้อยู่ ป๊าดเกือบหมดพี่น้อง แสดงว่าข้อยกินข้าวแซ่บแล้ว นะ อยู่จักนาทีแล้ว หมู่รุ่นน้องว่า มีงานตลาดนัด อยู่ซอยบ้านเขาเจ้าถนนหน้าบ้านเขาเจ้า ในเมืองนำกันกับแม่น้อยนี่แหละแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง อยู่คนละส่วนเมือง ก็ชวนไปอยู่ว่าพี่น้อยหาหยังมาขายแม่ว่าซั่น ว่าบ่ขายแล้วกูสิมาหาถ่ายคลิปว่าซั่นดอก เอาหยังมาย่างมาดื่มกันว่าซั่นเด้อ แล้วก่อนให้เอื้อย ให้เอื้อยไข่ดีก็สิไปอยู่ว่าซั่นดอก ให้พ่อใหญ่ไปส่งไว้ มาก็จั่งมาแท็กซี่เอา ถ้าร่างกายดี ส่วน น้องอ่อนสต็อกโฮล์ม ถามแม่น้อยมาในข้อความส่วนตัวทาง เฟซบุ๊ก ว่า แม่น้อยสิไปรอ พี่เพิ่นที่มาจากเยอรมันมื้อใด น้อยเลยว่า โอ้บ่แน่เด้อตอนนี้ป่วย ตอนเว้าบ่ทันได้ป่วยเนาะ ป่วยแล้วบ่แน่ใจให้ใกล้มื้อก่อนนะคะ อยากไปหาเพิ่นอยู่ดอก เจ้าของก็ป่วยมันจะเอาความป่วยไปใส่ความผู้ป่วยอีกก็บ่แม่นแนว พี่เพิ่นก็ป่วย เฮาก็ป่วย สิเอาสิโรคไปใส่กันมันก็สิโทรมใส่กันอีกซะ เบิ่งก่อนนะคะ แต่พี่เพิ่นก็เริ่มจิตใจเข้มแข็งแล้วเพิ่นก็ ท่องเที่ยวได้แล้ว เพิ่นก็บ่เฮ็ดตัวให้ นอน นั่นแหละจังจังสิว่าสู้อีหลีพี่น้อง ต้องเฮ็ดตัวเหมือนตัวเองบ่ป่วยอย่าคิดว่าเราเป็นโรคหยังบ่ว่ามันสิเป็นโรคร้ายก็ช่าง กินได้กินห่ามันโลด บ่คะลำหัวมันล่ะ ห่าลางเทื่อคะลำหลาย แฮ่งบ่เป็นตา จั่งแม่น้อยป่วยตอนรอบแรก ผ่าตัดมาโอ๊ยอันนั้นก็บ่กล้ากินอันนี้ก็บ่กล้ากินเอาไปเอามาแล้วจักสิกินหยังฮอดบ่อยากกินข้าว ล่ำเลยแหล้ว ปลาแดกนี่รอตั้งแต่ หลังจากเซาคิดแล้วกินเลย แม่ใหญ่ แม่น้อยนะแต่ว่าผู้อื่นบ่รู้ แต่ว่าพี่ที่เพิ่นป่วยอยู่ เยอรมันน่ะ เพิ่นก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวงาม แล้วนะเห็นเพิ่นเซ็กซี่แล้วสดชื่นแล้ว ดีใจนำเพิ่น ก็ให้เพิ่นสู้ๆนะคะให้คีโมรอบต่อไปให้ร่างกายแข็งแรง เบิดอีหลีพี่น้องบัด ส่วงคักแล้วว่ะอืม แล้วตำมะเขือเทศ แล้วแม่น้อยก็สิ กินน้ำกินยานอนพักผ่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้ความห่วงใยนะคะอวยพรแม่น้อยมาทางด้าน Facebook ทางด้าน YouTube นะคะ อ่านทุกข้อความนะคะ ขอบคุณค่ะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ